สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามแลงๆพี่น้องมื้อนี้บ่จิตจะมาเกลือเป็ดของบ่จิตเองนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็ดยังบ่หลายดอกพี่น้องเนาะมาเกลือเป็ด ยังเป็ดอ่า สองสามตัวแหละพี่น้องบ่จิตก็จะมาเกลือเป็ด อ่าในมื้อนี้นั่นเองนะพี่น้องเนาะ เป็ดบ่จิตก็ยังบ่หลายดอกครับพี่น้องเนาะยังอ่าเป็ดสองสามตัว เนื่องจากว่าชุดก่อนนี่คือว่าหลายเติบเลยพี่น้องแต่ว่า มาวันนี้ก็คือว่าอะไรขากินน้ำคั่วกันนะพี่น้อง เพราะช่วงนี้มันก็เป็นอ่าช่วงอ่า โควิดอะไรพี่น้องไปไสบ่ได้ขายน้ำพี่น้องเนาะ ยังเหลือเป็ด สองสามตัวพี่น้องเอาไว้เฮ็ดแนวเนาะจงไว้เฮ็ดแนว อ่าสำหรับเป็ดของบ่จิตนั่นเองนะพี่น้องเนาะ ส่วนที่พี่น้องเห็นได้หลายนะก็บ่แม่นเป็ดบ่จิตพี่น้องเป็นเป็ดหมู่เนาะ เป็ดบ่จิตแท้ๆยังสองสามตัวพี่น้องช่วงนี้ก็หมดไปแล้ว หมดไปนำพี่น้องว่าง่ายๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ โควิดพี่น้องขายนำกินนำ <laughs> เลี้ยงพอพอได้อาจแก้ไขชีวิตการเป็นอยู่แหละพี่น้อง สำหรับบ่จิตก็ได้แล้วเนาะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปทักทายสบายดีพี่น้องประจำวัน อ่าในช่วง สองสามวันที่ผ่านมาหลังจากว่าที่ได้ลงคลิปนะพี่น้อง เพราะว่าบ่จิตก็จะเฮ็ดคลิปเน้นคลิป ช่วงนี้เพราะว่ามันก็เป็นระยะช่วงโค้งสุดท้ายเลยพี่น้องเนาะ บ่จิตบ่อยากไลฟ์สดในช่วงโค้งสุดท้ายไว้ง่าย บ่จิตจะขอเก็บเวลาในช่วงโค้งสุดท้ายเป็นคลิปธรรมดาพี่น้อง คลิปธรรมดาคลิปปกติเลยพี่น้องเพราะว่า อ่าทาง YouTube หรือว่าระบบ YouTube มันจะ คำนวณเพื่อเป็นคลิปอ่า คลิปส่งท้ายว่าง่ายคลิปส่งท้ายบ่จิตจะเฮ็ดให้คลิปแบบ อ่าเพื่อเข้าเส้นชัยระยะโค้งสุดท้าย แบบคลิปอัน คลิปปกติพี่น้องบ่อยากได้คลิปอัน คลิปไลฟ์สดว่าง่ายซะนะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ยังบ่หลายเวลายังอีกสี่ชั่วโมงพี่น้อง อัปเดตล่าสุดในมื้อนี้แม่นยังสี่ชั่วโมงสำหรับบ่จิต สำหรับเวลาในการถึงจะ สี่พัน ชั่วโมงแล้วพี่น้อง อีกบ่โดนบ่นานพี่น้องเนาะ บ่จิตจะมีการขึ้นไลฟ์สดอีกอ่าหลังจากว่าช่องบ่จิตผ่านกฎ สี่พัน ชั่วโมงสุดท้ายนะพี่น้องหลังจากว่าบ่จิตอ่าสมัคร AdSense ผ่านแม่นบ่จิตจะมีการไลฟ์สดอีกเทื่อหนึ่งหลังจากที่ว่าช่องผ่านกฎนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันอยู่ที่ช่องสายลมถิ่นเซโนของบ่จิตนั่นเองนะพี่น้องนะ จะได้ก็ฝากช่วยพี่น้องติดตามคลิป จนจบให้เด้อพี่น้องเด้อในมื้อนี้พี่น้องเนาะ <laughs> ขอทำคลิป แบบว่าโค้งสุดท้ายเข้าเส้นชัยแบบ อ่าคลิปธรรมดาพี่น้องพี่น้องเนาะบ่ อ่าบ่อยากใส่คลิปแบบว่าเป็นอ่า ไลฟ์สดนะพี่น้องเนาะบ่จิตอยากให้เป็นมันเอานะพี่น้อง เป็ดยังบ่หลายนะพี่น้องเอ้ยยังบ่หลายประมาณคือเห็นแหละพี่น้อง สองสามตัว ส่วนในคลิปตัวนั้นปลาอันเป็ดตัวนั้นจะเป็นเป็ดหมูบัดพี่น้องหลายๆนะ บ่แม่นเป็ดบ่จิตดอกพี่น้อง <laughs> เป็ดบ่จิตสองสามตัวยังเหลือแต่พอได้เห็นแนวพี่น้องเนาะบ่อยากกินให้มันเบิดว่าง่ายแต่บ่อยากขายเบิด ก็เลยไปจงไว้ให้แนวมื้ออื่นบ่จิตจะมีคลิปอยู่ที่ทงไร่ทงนาพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวบ่แม่นดำนาไปเกี่ยวข้าวมื้ออื่นไปเกี่ยวข้าว จะไปเกี่ยวข้าวนาของบ่จิตนั่นเองนาบ่จิตจะเป็นตาเกี่ยวแล้วเพราะว่า เพราะว่า พายุก็คือคือสิหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะพายุคือสิหมดแล้วฝนก็ แข่งกับฟ้ากับฝนแล้วส่วนนี้พี่น้อง เขามันก็ลงแฮงพี่น้องเนาะเฮาบ่เกี่ยวมันก็สิถิ่มซื่อๆว่าจังไดก็ได้เฮาก็ต้องพยายามเก็บกู้ให้เต็มที่ที่สุดภายในมื้อสองมื้อนี้ให้สำเร็จนะพี่น้องเนาะสำหรับข้าวนาบ่จิต มื้ออื่นบ่จิตจะมี คลิปภาพบรรยากาศการเกี่ยวข้าวอยู่นาของบ่จิตมาฝากพี่น้องในมื้ออื่นพี่น้องจังไดก็ฝากช่วยติดตามช่องของบ่จิตด้วยพี่น้องเด้อในมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะมื้อนี้จะเป็นคลิปที่มื้อนี้จะเป็นคลิปสั้นๆพี่น้องคลิปสั้นๆ <laughs> ขอโทษขออภัยเนาะลิ้นพันกัน จะเฮ็ดคลิปสั้นๆในมื้อนี้พี่น้องประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามช่องของบ่จิตในมื้อนี้พี่น้อง มาวันนี้บ่จิตจะได้ขอจบคลิปสำหรับมื้อนี้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่นพี่น้อง บ๊ายบาย